สวัสดีค่ะเด็กๆ เรื่องความหมายและประโยชน์ของงานช่าง เดี๋ยวนักเรียนไปชมกันนะคะว่าความหมายและประโยชน์ของงานช่างมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ ความหมายและประโยชน์ของงานช่าง ความหมายของงานช่าง งานช่างหมายถึง งานที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง ซ่อมแซม บำรุงรักษา หรือดัดแปลงวัสดุหรือเศษวัสดุ ให้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ทำให้สิ่งของเครื่องใช้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน งานช่างที่เราพบเห็นมีหลายประเภท ยกตัวอย่างเช่น ช่างประปา ช่างซ่อมรองเท้า ช่างตัดผม ช่างซ่อมเครื่องไฟฟ้า ช่างเย็บผ้า ช่างไม้ ช่างซ่อมรถ ช่างไฟฟ้า ประโยชน์ของการทำงานช่าง 1. ใช้เครื่องมือช่างแต่ละชนิดได้อย่างถูกวิธีและเหมาะสมกับงาน 2. ซ่อมแซมของที่ชำรุดแล้วให้นำกลับมาใช้ใหม่ได้ 3. ตรวจสอบของใช้ภายในบ้านที่ชำรุดและเสียหายได้ 4. ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวและประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ 5. เพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว โดยประกอบเป็นอาชีพเสริม ควบคู่กับการเรียนหรือทำงานประจำ 6. ให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเกิดความภาคภูมิใจในตนเองที่สามารถซ่อมแซมของใช้ หรือคิดสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆได้ การเรียนรู้งานช่างพื้นฐาน จะทำให้นักเรียนสามารถนำความรู้มาใช้ซ่อมแซม สร้างสิ่งของง่ายๆ สามารถตรวจสอบ บำรุงรักษาอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การต่อท่อประปาภายในบ้าน ซ่อมโต๊ะ เก้าอี้ที่ชำรุด และเมื่อนักเรียนพัฒนาความรู้เรื่องงานช่างจนเกิดความชำนาญ ก็จะสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับตนเองและครอบครัวได้อีกด้วยนะคะ ก็กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายนะคะ งานที่คุณครูจะมอบหมายในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของงานช่างจำนวน 5 ข้อ โดยเขียนในรูปแบบของแผนภาพความคิดนะคะ หรือว่า Mind Mapping ลงในสมุดวิชาการงานอาชีพ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม หลังจากที่นักเรียนทำงานเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็ถ่ายภาพนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ